นี่คือสภาพน้ำบริเวณลำน้ำชีสะพานบ้านกุดกว้าง จันทร์ที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ พบว่าน้ำชีบริเวณนี้เริ่มที่จะไหลแรงขึ้นเรื่อยๆ โดยมวลน้ำชีเหล่านี้นะครับ ไหลมาจากพื้นที่จังหวัดชัยภูมิ อำเภอเกษตรสมบูรณ์ อำเภอหนองบัวแดง จากนั้นมาที่อำเภอมัญจาคีรี ซึ่งมัญจาคีรีขณะนี้น้ำก็เริ่มเอ่อท่วมถนนเข้าสู่ตลาดแล้ว คงอีกประมาณ สามถึงสี่ วันครับ น้ำชีบริเวณนี้ ผมเชื่อว่าน่าจะเพิ่มระดับสูงขึ้น ก่อนที่มวลน้ำชีเหล่านี้จะไหลไปที่ห้วยพระคือ ตำบลพระลับ อำเภอเมืองขอนแก่นครับ และไหลเข้าสู่พื้นที่อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามต่อไปครับ